ใส่คำพูดเพื่อโปรแกรมชีวิตของเรา ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและเป็นมงคล ดวงวิญญาณของฉันกำลังเปล่งรัศมี ฉันรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายใน ฉันเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ฉันรู้สึกอิ่มเอมในหัวใจ ฉันปลาบปลื้มกับชีวิต ฉันเป็นคนอ่อนโยน ฉันเป็นคนแน่วแน่ ฉันคือคนที่วิเศษ ฉันคือคนที่ยอดเยี่ยม ฉันคือมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ สิ่งที่ฉันปรารถนาเกิดขึ้นในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ฉันค้นพบแก่นแท้ที่เป็นธรรมชาติของจิตวิญญาณตัวฉันเอง ฉันพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่งร่ำรวย ฉันพร้อมที่จะใช้ชีวิตอุดมสมบูรณ์และเหลือเฟือ อำนาจแห่งชีวิตของฉันมันยิ่งใหญ่และไพศาล ฉันสัมผัสได้ถึงพลังที่ทรงอำนาจซ่อนเร้นอยู่ภายในกายของฉัน ภายในเซลล์ของฉัน และภายในจิตของฉัน จิตวิญญาณของฉันกำลังสั่นสะเทือนด้วยคลื่นพลังงานที่ฉันส่งออกไปจากคำพูด จากการฟังคำพูดที่ทรงพลังเหล่านี้ ดวงวิญญาณของฉันกำลังเปล่งรัศมี ฉันรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายใน ฉันเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ฉันรู้สึกอิ่มเอมในหัวใจ ฉันปลาบปลื้มกับชีวิต ฉันเป็นคนอ่อนโยน ฉันเป็นคนแน่วแน่ ฉันคือคนที่วิเศษ ฉันคือคนที่ยอดเยี่ยม ฉันคือมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ สิ่งที่ฉันปรารถนาเกิดขึ้นในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ฉันค้นพบแก่นแท้ที่เป็นธรรมชาติของจิตวิญญาณตัวฉันเอง ฉันพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่งร่ำรวย ฉันพร้อมที่จะใช้ชีวิตอุดมสมบูรณ์และเหลือเฟือ อำนาจแห่งชีวิตของฉันมันยิ่งใหญ่และไพศาล ฉันสัมผัสได้ถึงพลังที่ทรงอำนาจซ่อนเร้นอยู่ภายในกายของฉัน ภายในเซลล์ของฉัน และภายในจิตของฉัน จิตวิญญาณของฉันกำลังสั่นสะเทือนด้วยคลื่นพลังงานที่ฉันส่งออกไปจากคำพูด จากการฟังคำพูดที่ทรงพลังเหล่านี้ ดวงวิญญาณของฉันกำลังเปล่งรัศมี ฉันรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายใน ฉันเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ฉันรู้สึกอิ่มเอมในหัวใจ ฉันปลาบปลื้มกับชีวิต ฉันเป็นคนอ่อนโยน ฉันเป็นคนแน่วแน่ ฉันคือคนที่วิเศษ ฉันคือคนที่ยอดเยี่ยม ฉันคือมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ สิ่งที่ฉันปรารถนาเกิดขึ้นในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ฉันค้นพบแก่นแท้ที่เป็นธรรมชาติของจิตวิญญาณตัวฉันเอง ฉันพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่งร่ำรวย ฉันพร้อมที่จะใช้ชีวิตอุดมสมบูรณ์และเหลือเฟือ อำนาจแห่งชีวิตของฉันมันยิ่งใหญ่และไพศาล ฉันสัมผัสได้ถึงพลังที่ทรงอำนาจซ่อนเร้นอยู่ภายในกายของฉัน ภายในเซลล์ของฉัน และภายในจิตของฉัน จิตวิญญาณของฉันกำลังสั่นสะเทือนด้วยคลื่นพลังงานที่ฉันส่งออกไปจากคำพูด จากการฟังคำพูดที่ทรงพลังเหล่านี้ ดวงวิญญาณของฉันกำลังเปล่งรัศมี ฉันรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายใน ฉัน เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ฉันรู้สึกอิ่มเอมในหัวใจ ฉันปลาบปลื้มกับชีวิต ฉันเป็นคนอ่อนโยน ฉันเป็นคนแน่วแน่ ฉันคือคนที่วิเศษ ฉัน คือคนที่ยอดเยี่ยม ฉัน คือมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ สิ่งที่ฉันปรารถนา เกิดขึ้นในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ฉันค้นพบแก่นแท้ที่เป็นธรรมชาติของจิตวิญญาณตัวฉันเอง ฉันพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่งร่ำรวย ฉันพร้อมที่จะใช้ชีวิตอุดมสมบูรณ์และเหลือเฟือ อำนาจแห่งชีวิตของฉัน มันยิ่งใหญ่และไพศาล ฉันสัมผัสได้ถึงพลังที่ทรงอำนาจซ่อนเร้นอยู่ภายในกายของฉัน ภายในเซลล์ของฉัน และภายในจิตของฉัน จิตวิญญาณของฉัน กำลังสั่นสะเทือนด้วยคลื่นพลังงานที่ฉันส่งออกไปจากคำพูด จากการฟังคำพูดที่ทรงพลังเหล่านี้ ดวงวิญญาณของฉันกำลังเปล่งรัศมี ฉันรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายใน ฉัน เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ฉันรู้สึกอิ่มเอมในหัวใจ ฉันปลาบปลื้มกับชีวิต ฉันเป็นคนอ่อนโยน ฉันเป็นคนแน่วแน่ ฉันคือคนที่วิเศษ ฉัน คือคนที่ยอดเยี่ยม ฉัน คือมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ สิ่งที่ฉันปรารถนา เกิดขึ้นในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ฉันค้นพบแก่นแท้ที่เป็นธรรมชาติของจิตวิญญาณตัวฉันเอง ฉันพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่งร่ำรวย ฉันพร้อมที่จะใช้ชีวิตอุดมสมบูรณ์และเหลือเฟือ อำนาจแห่งชีวิตของฉัน มันยิ่งใหญ่และไพศาล ฉันสัมผัสได้ถึงพลังที่ทรงอำนาจซ่อนเร้นอยู่ภายในกายของฉัน ภายในเซลล์ของฉัน และภายในจิตของฉัน จิตวิญญาณของฉันกำลังสั่นสะเทือนด้วยคลื่นพลังงานที่ฉันส่งออกไปจากคำพูด จากการฟังคำพูดที่ทรงพลังเหล่านี้ ดวงวิญญาณของฉันกำลังเปล่งรัศมี ฉันรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายใน ฉันเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ฉันรู้สึกอิ่มเอมในหัวใจ ฉันปลาบปลื้มกับชีวิต ฉันเป็นคนอ่อนโยน ฉันเป็นคนแน่วแน่ ฉันคือคนที่วิเศษ ฉันคือคนที่ยอดเยี่ยม ฉันคือมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ สิ่งที่ฉันปรารถนาเกิดขึ้นในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ฉันค้นพบแก่นแท้ที่เป็นธรรมชาติของจิตวิญญาณตัวฉันเอง ฉันพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่งร่ำรวย ฉันพร้อมที่จะใช้ชีวิตอุดมสมบูรณ์และเหลือเฟือ อำนาจแห่งชีวิตของฉัน มันยิ่งใหญ่และไพศาล ฉันสัมผัสได้ถึงพลังที่ทรงอำนาจซ่อนเร้นอยู่ภายในกายของฉัน ภายในเซลล์ของฉัน และภายในจิตของฉัน จิตวิญญาณของฉันกำลังสั่นสะเทือนด้วยคลื่นพลังงานที่ฉันส่งออกไปจากคำพูด จากการฟังคำพูดที่ทรงพลังเหล่านี้